ตลอดชีวิตเนี่ยนะครับ ผมกล้ายืนยันว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยเราเนี่ยนะครับมีศักยภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพ ในการที่จะจัดการการศึกษาให้กับสังคมได้นะครับก็ ขออนุญาต ว่า ช่วยกันให้กำลังใจนะท่านผู้บริหาร ขอบคุณท่านนายกวันชัยอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้กรุณาเป็นตัวแทนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการจัดการแข่งขันทางด้านการศึกษาด้านวิชาการ ของ โรงเรียนท้องถิ่น ครั้งที่ 13 ในคราวนี้ขอบคุณครับ
เรียนถามท่านวันชัยนิดหนึ่งครับความพร้อมในการจัดงานในครั้งนี้ครับ
ครับการจัดงานการจัดการศึกษาในครั้งนี้นะครับ ผมคิดว่าพวกเราพี่น้องประชาชนชาวเชียงรายเนี่ยนะครับ ต่างมีความคิดความร่วมมือและความตั้งใจนะครับ ที่ว่าอยากจะทำให้ลูกหลาน ของชาวไทยโดยภาพรวมเนี่ยนะครับ ตื่นตัวเรื่องการศึกษา แล้วก็มุ่งศึกษาในการที่จะเป็นคนเก่ง เป็นคนดี และเป็นคนที่มีอนาคตที่ดีต่อๆไปเนี่ยซึ่งผมคิดว่าพวกเรา เตรียมตัวมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนี้นะครับสำหรับทุกๆคนนะครับ ทุกๆฝ่ายที่ช่วยเหลือกันนะครับ ให้การจัดการครั้งนี้เนี่ยประสบความสำเร็จครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ